ขายเท่าไหร่คะนักเรียนขาย70 บาทแต่กระเป๋าบอกราคาไว้กี่บาท300 บาทดังนั้นเราจะได้ลดราคามากกว่าหรือน้อยกว่า30 บาท มากกว่าใช่ไหมถ้าบอกราคาไว้200 บาทเราได้ลดราคากี่บาท ถ้าบอกราคาไว้200 บาทได้ลดราคา60 บาทถ้าบอกราคาไว้200 บาทจะขายกี่บาท ถ้าบอกราคาไว้200 บาทจะขายกี่บาท140 บาทเราได้ลดไป60ไงคะเรียน200ลบด้วย60ก็เหลือเท่ากับ140 บาทแล้วถ้าบอกราคาไว้300 บาทเราจะได้ลดราคากี่บาท ถ้าบอกราคาไว้300 บาทได้ลดราคากี่บาท ยังเอาที่ลดราคาก่อนยังไม่เอาละถ้าบอกราคาไว้300 บาทได้ลดราคากี่บาท90 บาทถ้าบอกราคาไว้300 บาทเนี่ยกระเป๋าใบนี้จะขายกี่บาท210 บาทซื้อไหมได้ลดเยอะไหม คิดดูให้ดีเปรียบเทียบแต่ละร้านให้ดีนะเวลาไปซื้อสินค้านะทีนี้ตอบคำถามทีละ1ข้อนะคะ ในสมุดนะคะไม่ต้องเขียนโจทย์ในสมุดโรงเรียนแล้วค่ะข้อที่1เลย ข้อที่1จากข้อความนะคะกระเป๋าราคา300 บาทลดราคา 30% จงตอบคำถามโดยใช้ข้อมูลจากข้อความที่กำหนดให้ดูคำถามข้อที่1ถ้ากระเป๋าราคา100 บาทผู้ขายลดให้กี่บาทนักเรียนตอบลงในสมุดเลยค่ะถ้ากระเป๋าราคา100 บาทผู้ขายลดให้กี่บาท ถ้ากระเป๋าราคา100 บาทผู้ขายลดให้กี่บาท กระเป๋าราคา300 บาทลดราคา 30% ลดราคา 30% หมายความว่าถ้าบอกราคาไว้100 บาทลดราคา30 บาทถ้าบอกราคาไว้100 บาทขาย70 บาท คำถามข้อที่1ถามนักเรียนว่าถ้ากระเป๋าราคา100 บาทผู้ขายลดให้กี่บาท ข้อนี้เขียนตอบในสมุดแล้วใครตอบได้ยืนขึ้นยืนขึ้นอารยา
ผู้ขายลดราคาให้30 บาท
ผู้ขายลดให้30 บาทเก่งมากปรบมือให้อารยาดังๆค่ะกลุ่มที่2ตอบก่อนให้กลุ่มที่2ไปเลย10 คะแนนเต็มค่ะนะคะ ดังนั้นกลุ่มที่2นำไปก่อนเพราะยกมือก่อนตอบผู้ขายลดให้30 บาทนะถ้ากระเป๋าราคา100 บาทผู้ขายลดให้30 บาท ใครผิดแก้ไขนะคะใครถูกต้องตรวจถูกไปเลยแต่ตอนนี้กลุ่มที่2ลุกขึ้นตอบก่อนกลุ่มที่2ก็ได้คะแนนไปก่อนนำไปก่อน10 คะแนนต่อไปใครเร็วก็ตอบก่อนเลยนะยกมือก่อน กลุ่มไหนได้ยกมือชัยโยแล้วตอบเลย จะได้ดูว่าใครเร็วฝ่านะคะต่อไปข้อที่2มาค่ะ กระเป๋าราคา300 บาทลดราคา 30% คำถามข้อที่2ถามว่าถ้ากระเป๋าราคา200 บาทผู้ขายลดให้กี่บาท ใครก่อนต้องให้ชัยโยนะได้ยินเสียงชัยโยถึงจะให้ กลุ่มที่1ก่อนกลุ่มที่1ชัยโยก่อน ส่งไมค์ให้เพื่อนค่ะส่งไมค์ อารยาส่งไมค์ให้เพื่อนลูกมาตรงนี้ก็ได้ลูกมาหน้าชั้นเลยจะได้สะดวก ทุกคนตอบลงไปในสมุดนะคะถ้ากระเป๋าราคา200 บาทผู้ขายลดให้กี่บาท
60 บาท
ผู้ขายลดให้60 บาทปรบมือดังๆให้ธัญชนกค่ะมาดูค่ะ มาดูค่ะถ้ากระเป๋าราคา200 บาทผู้ขายลดให้กี่บาทคะนักเรียนตอบพร้อมกัน ตอบพร้อมกันค่ะ ผู้ขายลดให้60 บาทกลุ่มที่1ตอบถูกต้องรับไป10คะแนนปรบมือค่ะนะคะก็เรียนก็ดูสิคะลดราคา 30% ก็หมายความว่าถ้าบอกราคาไว้100 บาทลดราคา30 บาทนะคะ ถ้าบอกราคาไว้200 บาทก็ลดราคา60 บาท ถ้ากระเป๋าราคา200 บาทผู้ขายลดให้กี่บาทผู้ขายลดให้60 บาทต่อไปข้อที่3ค่ะ ข้อนี้มีวิธีคิดด้วยก่อนไปข้อที่3วิธีคิดที่นักเรียนสามารถคิดได้อีกนักเรียน นะคะลดราคา 30% ของราคาที่ติดไว้ ก็หมายความว่าลดราคาเศษ30ส่วน100เปลี่ยนเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้อยู่ในรูปเศษส่วนที่ตัวส่วนเป็น100ลดราคา 30% ของราคาที่ติดไว้ก็หมายความว่าลดราคาเศษ30ส่วน100ของราคาที่ติดไว้หรือราคาที่บอกขายก็คูณด้วย200คำถามข้อที่2ถามว่าถ้ากระเป๋าราคา200 บาทผู้ขายลดได้กี่บาท100หาร200ลงตัว100หารด้วย100ได้1 200หารด้วย100ได้2เศษ2ส่วน1ก็มีค่าเท่ากับ2 30คูณด้วย2ก็ได้เท่ากับ60 บาทคิดอย่างนี้ก็ได้หรือใครอยากคิดเทียบ100ลด30 200ลดไป60นะคะอย่างนี้ก็ได้หรือใช้วิธีคิด เขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ให้อยู่ในรูปเศษส่วนที่ตัวส่วนเป็น100เปลี่ยนคำว่าของเป็นเครื่องหมายคูณคูณด้วย ราคาที่บอกขายหรือราคาที่ติดไว้ ข้อที่2ผ่านข้อที่3เตรียมให้ดีต้นทางและปลายทางค่ะ กระเป๋าราคา300 บาทลดราคา 30% ยังไม่ได้อ่านเลยค่ะ กระเป๋าราคา300 บาทลดราคา 30% คำถามข้อที่3ถามว่าถ้ากระเป๋าราคา300 บาทผู้ขายลดให้กี่บาท กลุ่มไหนก่อนต้องถามพี่ก่อนว่ากลุ่มไหนก่อนคะ กลุ่มหนึ่งกลุ่มที่หนึ่งส่งไหมยืนเลยค่ะกลุ่มที่หนึ่ง ถ้ากระเป๋าราทีหลังชัยโยต้องยกมือยืนขึ้นเลยว่ากลุ่มเราก่อน ถ้ากระเป๋าราคา300 บาทผู้ขายลดให้กี่บาทคะ
90 บาท
ผู้ขายลดให้90 บาทปรบมือดังๆให้กลุ่มที่1ค่ะธัญชนกเก่งมากนะคะอ้าวทุกคนตรวจในสมุดของตนเองด้วยถ้ากระเป๋าราคา300 บาทผู้ขายลดให้90 บาทหรือมีวิธีคิดลดราคา 30% ของราคาที่ติดไว้ก็หมายความว่าลดราคาเศษ30ส่วน100ของราคาที่บอกขายหรือราคาที่ติดไว้ก็คูณด้วย300 100หารด้วย100ได้ 1 300 หารด้วย 100 ได้ 3 เศษ3ส่วน1ก็มีค่าเท่ากับ 3 30 คูณด้วย 3 ก็ได้เท่ากับ 90 บาท หรือ 100 ลดราคาไป ถ้าบอกราคาไว้ 100 บาท ลดราคา 30 บาท ถ้าบอกราคาไว้ 200 บาท ลดราคา 60 บาท ถ้าบอกราคาไว้ 300 บาท ลดราคา 90 บาทก็ได้ คิดเทียบอย่างนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 กระเป๋าราคา 300 บาท ลดราคา 30% ดูคำถามข้อที่ 4 นะคะ ถ้ากระเป๋าราคา 100 บาท จะซื้อได้ในราคากี่บาท กลุ่มที่ 2 ค่ะ เดี๋ยวค่อยตอบชัยโยและกลุ่มที่ 2 ตอบใช่ไหมคะ แต่ว่าเขียนในสมุดทุกคนก่อน เพราะเดี๋ยวไม่เขียนค่ะ ถ้ากระเป๋าราคา 100 บาทจะซื้อได้ในราคากี่บาท เมื่อกี้ฝันลุ่งชัยโยก่อน แล้วขยับก้นขึ้นนะคะ ถือว่าก่อนนะคะ ถ้ากระเป๋าราคา 100 บาทจะซื้อได้ในราคากี่บาท ฝันลุ่งยืนขึ้นค่ะ
จะซื้อได้ในราคา70 บาทค่ะ
จะซื้อได้ในราคา 70 บาท เก่งมากปรบมือให้เด็กหญิงฝันลุ่งค่ะ กลุ่มที่ 2 รับไป 10 คะแนน ตอบจะซื้อได้ในราคา 70 บาท ใช่ไหมคะนักเรียน วิธีคิดก็คือนะคะ ถ้าบอกราคาไว้ 100 บาท ลดราคา 30 บาท ถ้าบอกราคาไว้ 100 บาท จะซื้อได้ในราคา 70 บาท 100 ลบด้วย 30 ก็ได้เท่ากับ 70 บาท ก็คือราคาที่บอกไว้ นะ และลด ถ้าบอกราคาไว้ 100 บาท ลดราคา 30 บาท 100 ลบด้วย 30 ก็เท่ากับ 70 บาท ดังนั้นจะซื้อได้ในราคา 70 บาทตอนนี้กลุ่มที่ 1 ได้กี่คะแนนแล้ว 20 กลุ่มที่ 2 ก็ได้ไว้ 20 เสมอกันอยู่ ยังมีอีกค่ะ ไปดูข้อต่อไป ต้นทางและปลายทาง กระเป๋าราคา 300 บาท ลดราคา 30% ข้อที่ 5 ถ้ากระเป๋าราคา 200 บาท คุณครูยังอ่านไม่จบเลยค่ะ ข้อที่ 5 ถ้ากระเป๋าราคา 200 บาท จะซื้อได้ในราคากี่บาท กลุ่มที่ 2 ก่อนนะ เพราะว่าคนที่อยู่ข้างหน้าลุกเต็มที่เลยค่ะชนิการ ตอบก่อน ตอบในสมุดเขียนก่อน ยังไม่ให้ตอบ นั่งลงก่อน เขียนหรือยัง เขียนก่อนทุกคนเลย ต้องเขียนก่อนนะคะ ถ้ากระเป๋าราคา 200 บาท จะซื้อได้ในราคากี่บาท ชนิการ ถ้ากระเป๋าราคา 200 บาท จะซื้อได้ในราคากี่บาท
จะซื้อได้ในราคา140 บาทค่ะ
จะซื้อได้ในราคา
140 บาท
140 บาทปรบมือให้เด็กหญิงชนิการเกตอินค่ะ มาดูค่ะ ถ้ากระเป๋าราคา 100 บาท ลดราคา 30 บาท ถ้ากระเป๋าราคา 100 บาท จะซื้อได้ในราคา 70 บาท ถ้ากระเป๋าราคา 200 บาท จะได้ลดราคา 60 บาท ถ้ากระเป๋าราคา 200 บาท จะซื้อได้ในราคา 200 ลบด้วย 60 ก็จะเหลือเท่ากับ เท่าไหร่เอ่ยจะซื้อได้ในราคา140 บาทหรือวิธีคิดนะคะ ลดราคา 30% ของราคาที่ติดไว้หรือของราคาที่บอกขายลดราคาเศษ30ส่วน100คูณด้วย200 100หารด้วย100ได้1 200หารด้วย100ได้2เศษ2ส่วน1ก็มีค่าเท่ากับ2 30คูณด้วย2ก็ได้เท่ากับ60 บาทได้ลดราคา60 บาทนะถ้ากระเป๋าราคา200 บาทลดราคา60 บาทดังนั้นถ้ากระเป๋าราคา200 บาทจะซื้อได้ในราคา200ลบด้วยราคาที่ลดก็คือ60 บาท200ลบด้วย60ก็ได้เท่ากับ140 บาท กลุ่มที่2ได้ไปอีก10คะแนนรวมเป็น30คะแนนต่อไปไปดูข้อต่อไปค่ะ ราคาคิดให้ดีนะคิดก่อนเขียนแล้วค่อยชโยนะเขียนให้เสร็จก่อนนะคะ กับกระเป๋าราคา300 บาทลดราคา 30% คำถามข้อที่6ถ้ากระเป๋าราคา300 บาทจะซื้อได้ในราคากี่บาท ให้ตอบก่อนค่ะเอาเขียนตอบก่อน ยังไม่ได้เขียนเลย ถ้ากระเป๋าราคา300 บาทจะซื้อได้ราคากี่บาทกลุ่มไหนก่อน กลุ่มที่2พร้อมกันเป่ายิงฉุบธัญญนกเป่ายิงฉุบกับอารยาค่ะพร้อมกันเอามาตรงกลางนี่ นะเพื่อความยุติธรรมเร็วๆค่ะลูกเป่ายิงฉุบค่ะ กลางๆใครชนะอารยาตอบค่ะเอาส่งมาให้อารยาค่ะ ถ้ากระเป๋าราคา300 บาทจะซื้อได้ในราคากี่บาท
210 บาทค่ะ
คะ210 บาทเอาปรบมือให้อารยาดังๆค่ะเก่งมากมาดูค่ะมาดูเฉลยคำตอบข้อนี้นะคะถ้ากระเป๋าราคา100 บาทลดราคา30 บาท ถ้ากระเป๋าราคา100 บาทซื้อได้ในราคา70 บาทถ้ากระเป๋าราคา200 บาทลดราคา60 บาท ถ้ากระเป๋าราคา200 บาทซื้อได้ราคา140 บาทถ้ากระเป๋าราคา300 บาทลดราคา90 บาทถ้ากระเป๋าราคา300 บาทจะซื้อได้ในราคา300ลบด้วย90ก็ได้เท่ากับ210 บาทข้อนี้ตอบ จะซื้อได้ในราคา210 บาท หรือมาดูวิธีคิด ลดราคา 30% ของราคาที่ติดไว้หรือของราคาที่บอกขายลดราคาเศษ30ส่วน100คูณด้วย300 100หารด้วย100ได้1ตัดทอนได้นะ300หารด้วย100ได้3เศษ3ส่วน1ก็มีค่าเท่ากับ3 30คูณด้วย3ก็ได้เท่ากับ90 บาทได้ลดราคา90 บาท300ลบด้วย90ก็ได้เท่ากับ210 บาท ถ้ากระเป๋าราคา300 บาทจะซื้อได้ในราคา210 บาทกลุ่มที่2รับไปอีก10คะแนนรวมเป็น40 คะแนนต่อไปข้อสุดท้ายตัดสินข้อที่7ค่ะ กระเป๋าราคา30 บาทลดราคา 30% ดูคำถามข้อที่ 7 พร้อมกันข้อนี้ต้องคิดดีๆนะถ้าผู้ขายเปลี่ยนราคาที่ลดลงเป็น 40% ต้องจ่ายเงินค่ากระเป๋าใบนี้กี่บาท ต้นทางและปลายทางถ้าผู้ขายเนี่ยเปลี่ยนราคาที่ลดลงเป็นจาก 30% มาเป็น 40% เนี่ยต้องจ่ายเงินค่ากระเป๋าใบนี้กี่บาท กระเป๋าราคา300 บาทลดราคา 30% คำถามข้อที่ 7 ถามว่าถ้าผู้ขายเปลี่ยนราคาที่ลดลงเป็น 40% ต้องจ่ายเงินค่ากระเป๋าใบนี้กี่บาท ชัยโยแล้วตอบด้วย ต้องจ่ายเงินค่ากระเป๋าใบนี้กี่บาทคะอารยา
260 บาท
260 บาทก็ยังไม่ถูกให้โอกาสคิดอีก กลุ่มไหนช่วยกันเร็ว ชัยโยธัญจนกออกมาตรงนี้ ทุกคนตอบด้วยเร็ว มาหน้าชั้นเลยถ้าผู้ขายเปลี่ยนราคาที่ลดลงเป็น 40% ต้องจ่ายเงินค่ากระเป๋าใบนี้กี่บาท มาค่ะ สื่อไม้ด้วยสิคะลูก ยืนตรงนี้ลูก ต้องจ่ายเงินค่ากระเป๋าใบนี้กี่บาทคะ
280 บาท
ต้องจ่ายเงินค่ากระเป๋าใบนี้ เอาละค่ะมี280ก็ยังไม่ถูกรีบชัยโยเลย ชัยโยชนิการกลุ่มที่เป็นของกลุ่มที่2ค่ะ ถ้าผู้ขายเปลี่ยนราคาที่ลดลงเป็น 40% ต้องจ่ายเงินค่ากระเป๋าใบนี้กี่บาท
180 บาทค่ะ
180 บาทปรบมือดังๆให้ชนิการค่ะถูกต้องค่ะมาดูวิธีคิดนักเรียน กระเป๋าราคา300 บาทลดราคา 40% ใช่ไหมเปลี่ยนราคาที่ลดลงเป็น 40% ลดราคา 40% หมายความว่าถ้าบอกราคาไว้100 บาทลดราคา40 บาทถ้าบอกราคาไว้200 บาทลดราคา80 บาทถ้าบอกราคาไว้300 บาทลดราคา120 บาทดังนั้น300ลบด้วย120ก็ได้เท่ากับ180 บาทดังนั้นต้องจ่ายเงินค่ากระเป๋าใบนี้180 บาทหรือวิธีคิด ลดราคา 30% ของราคาที่บอกขายหรือราคาที่ติดไว้ลดราคาเศษ30ส่วน1ขออภัยลดราคาเศษ40ส่วน100นะคะเพราะว่าลดราคา 40% ของราคาที่ติดไว้ ก็หมายความว่าลดราคาเศษ40ส่วน100ของราคาที่ติดไว้ก็คือคูณด้วย300 100หารด้วย100ได้1 300หารด้วย100ได้3เศษ3ส่วน1เท่ากับ3 40คูณด้วย3ก็ได้เท่ากับ120 บาท ถ้าติดราคาลด 40% เนี่ยนักเรียน300เนี่ยได้ลดไป120 บาท300ไปลบด้วย120ก็ได้เท่ากับ180 บาทดังนั้นต้องจ่ายเงินค่ากระเป๋าใบนี้180 บาท การบอกลดราคาเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เป็นการบอกส่วนลดเมื่อเทียบกับราคาที่บอกขาย100 บาทดังนั้นนักเรียนต้องเทียบกับ100นะคะสำหรับการลดราคาสินค้าวันนี้นักเรียนจะเห็นว่าสินค้าที่มีจำหน่ายในชีวิตประจำวันเนี่ยนิยมบอกส่วนลดเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะดังนั้นนักเรียนต้องคิดเทียบกับราคานะคะที่ติดไว้ การบ้านวันนี้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้า193ค่ะ ข้อ1และข้อ2ใหญ่ข้อ1มี4ข้อย่อยข้อ2มี3ข้อย่อยนักเรียนตอบคำถามโดยใช้ข้อมูลจากข้อความที่กำหนดให้ในเรื่องของการลดราคาสินค้าสำหรับชั่วโมงนี้พบกันเพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปสวัสดีค่ะ